วันนี้เราจะพาไปพบกับความสุข สุขสุขสุขจริงๆ
เคล็ดลับความสุขของเรานี้ ก็แค่ยิ้ม
เกี่ยวกันยังไงคะ
อ้าว ก็ยิ้มมันสุขไหมล่ะ ไหนเธอลองยิ้มดูสิ
<laughs> วันนี้เรามาอยู่กับคนที่จะเล่าเรื่องราวของความสุข นั่นก็คือผอ.ของเรานั่นเองผอ.จะบอกเคล็ดลับความสุขใช่ไหมคะ
อันนี้คือเคล็ดลับความสุขของผอ.เลยนะเนี่ย ผอ.จะมาบอก รอยยิ้มไง
รอยยิ้ม รอยยิ้มเหรอคะ
เคล็ดลับความสุขของผอ.ก็เริ่มจากการเห็นรอยยิ้มของนักเรียน ครูและผู้ปกครองไง เมื่อเขามีความสุข จะส่งผลให้การเรียนดีขึ้น เมื่อการเรียนดีขึ้น ก็จะส่งผลกลับไป ทำให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น สุรินทร์เขต 1ภายใต้การบริหารของท่านผอ.เขต นายฉลาดสายโยธา มีการขับเคลื่อนนโยบายด้านการศึกษา และเกิดความก้าวหน้าเป็นรูปธรรมที่โดดเด่นหลายเรื่อง
โอ้โห ห้องน้ำที่นี่สวยจังค่ะ
อ๋อ อันนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากโครงการสุขาดีมีความสุขนะหนู
อืม สุขาดี แล้วจะมีความสุขได้ยังไงคะ
เดี๋ยวผอ.จะเล่าให้ฟังนะ เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมา สุรินทร์เขต 1ของเรามีการคิกออฟโครงการสุขาดีมีความสุข ที่โรงเรียนบ้านประทัดบุอารอ โดยมี 80 โรงเรียนที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากสพฐ.และได้ระดมทรัพยากรจากชุมชนมาช่วยในการปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำให้มีมาตรฐานตามเกณฑ์ที่ว่า สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะและสวยงาม โดยสะอาดคือหอมแห้งตลอดเวลา สะดวกคือหอมใช้งาน สบายคือประปาไหลไฟสว่าง สุขลักษณะคือน่าใช้ถูกหลักอนามัย และสุดท้ายนะสวยงามทั้งภายในและภายนอกเด้อสิบอกให้
อ๋อ ที่เขาบอกว่าสุขาดี ให้ดูจากแห้งและหอมใช่ไหมคะ
ใช่จ้าและที่สำคัญกว่านั้นนักเรียนต้องมีพฤติกรรมการใช้ส้วมอย่างถูกสุขลักษณะด้วยนะ อ๋อ โรงเรียนในสุรินทร์เขต 1เขาผ่านการประเมินเกณฑ์มาตรฐาน สุขาดีมีความสุข Happy Toilet ครบ 100% นะจะบอกให้
ถึงแม้จะเป็นแค่เขตพื้นที่เล็กๆของประเทศไทย แต่จากรอยยิ้มที่เห็น หนูสัมผัสได้ถึงความสุข และมีความเชื่อมั่นว่า หัวใจที่มุ่งมั่นของชาวสุรินทร์เขต 1พร้อมจะจับมือไว้ แล้วไปด้วยกัน จะสามารถสานฝันให้นักเรียน เรียนดี มีความสุขได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ ก็คงไม่เกินมือเรา